สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูไร่ข้าวโพดนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ทดลองปลูกด้วยนะครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ มูลค้างคาว0633นะครับ ตอนนี้ข้าวโพดผมก็ได้อายุประมาณสัก50กว่าวันแล้วนะครับ ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ เพราะว่าข้าวโพดมัน อายุประมาณสัก70วันถึง80วันก็เก็บเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ ดูฝักนะครับ ดูข้างๆนะครับ พวกนี้ต้นก็ เสมอกันนะครับ จะเห็นได้ว่า ลำต้นแข็งแรงนะครับ เป็นทิวยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ฝักใหญ่เสมอกันดีนะครับ อันนี้ดูฝักนี้ก่อนนะครับ ฝักเท่าแขนนะครับ ตามสโลแกนฝักเท่าแขนแกนเท่าเหรียญ10นะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ มูลค้างคาว0633นะครับ ก็สามารถทักผมมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0879022605 นะครับ ก็ มีสาขาทั่วไทยนะครับ สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ของบริษัทจอยคอยผู้จัดจำหน่ายนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสมัครสมาชิกนะครับ ใช้ของในราคาสมาชิกได้นะครับ กระสอบหนึ่งก็เพียง 450 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ราคาขายปลีกก็ 550 บาท แถมซื้อแล้วได้มีเงินมีรายได้คืนด้วยนะครับ จากแผนการตลาดของบริษัทของเราด้วยนะครับ ถือว่า ได้กำไร2ต่อนะครับ จากการใช้สินค้านะครับ ที่สำคัญก็คือใช้แล้วปลอดภัยตัวเราเองด้วยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่เราใช้ก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่มีเคมีเจือปนนะครับ แล้วก็ที่ผมใช้อยู่ก็จะมีควบคู่กันก็คือ จะเป็นโกรทวันนะครับ โกรทวันก็เป็นอะมิโนสกัดนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ฉีดประมาณ2ครั้งนะครับ 2ครั้งเองผมฉีด 2ครั้งช่วงอายุประมาณ20วันนะครับ แล้วก็ครั้งที่2ก็ประมาณ เว้นสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็มาฉีดอีกครั้งหนึ่ง และช่วงที่มันออกฝักนี่ก็ ป้องกันด้วยสารสกัดจากชีวภาพนะครับ ของบริษัทของเราด้วยเช่นกัน ซึ่งไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับ ปลอดภัยนะครับ ดูฝักนะครับ ฝักให้เสมอกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า ผมเลือกถ่ายแต่ฝักใหญ่ๆนะครับ อันนี้เท่ากันหมดเลยนะครับ ถ้าได้แบบนี้ทัก10 ไร่เป็นไงครับ ตอนนี้ข้าวโพดกิโลก็ประมาณ 4-5 บาทนะครับ ถ้าไปถึง ตลาดพ่อค้าคนกลางเชื่อแน่นอนว่าต้องถึงประมาณถุงนึงก็ประมาณเกือบ100 บาทนะครับ ตัวนี้ใช้ปุ๋ยแค่ 50 กิโลครับต่อไร่นะครับ ใช้เพียง2 รอบเท่านั้นเอง เมื่อต้นเดือนก็มีพายุฝนนะครับ ลมแรง เจ้าอื่นก็โค่นล้มไปหมดนะครับ ก็เหลือแต่ของผมประมาณ1 ไร่เศษๆก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ลำต้นของเรานี่แข็งแรงนะครับ ไม่หักโค่นง่ายนะครับ สังเกตดูลำต้น แข็งแรงนะครับ แล้วก็ต้นยาวสูงเสมอกันนะครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ